วันนี้นะครับได้มีโอกาสดีๆมาทำคลิปให้ดูนะครับ ลูกค้าให้ล้างหัวฉีดให้นะครับนี่ครับรถ X-Max นะครับถอดถอดหัวฉีดมาแล้ว เครื่องมือล้างก็มีน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ ของ Antec เอ พี ไอ นะครับ เอฟ ไอ Cleaner นะครับ แล้วมีแบตเตอรี่ มี dimmer มีรีเลย์ ไฟเลี้ยวนะครับปรับได้นะครับแล้วก็เนี่ย จะล้างก็หมุน dimmer เลยครับ